ส้มตำอาหารท้องถิ่นที่กลายมาเป็นอาหารระดับนานาชาติ ที่มีส่วนผสมถูกปากกับรสชาติที่ถูกลิ้นผู้บริโภค วันนี้รายการเจาะใจจะเจาะใครบางคนที่เพื่อนๆเรียกเขาว่า ไอ้ส้มตำ
สวัสดีครับ แบบนี้ส้มตำปู
ตำปู
นะแบบนี้ส้มตำธรรมดา
ตำไทยใส่ถั่ว
ครับ
ฮะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับส้มตำนี้คุณสัญญาและท่านผู้ชมคงรู้ว่าเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อลือนามของไทย
ครับ
ในต่างประเทศทางฝั่งมหานครลอสแอนเจลิสก็มีขาย
ขออนุญาตกินเลยได้ไหม
ทางนิวยอร์กก็มีขาย
ครับ
ริมแม่น้ำโปโตแมกที่ไหลผ่านวอชิงตันดีซีก็มีขายแต่ประเทศที่มีส้มตำขายมากที่สุด
ไม่หลายเลยฮะ ต่างประเทศใช่ไหมฮะ
ที่ไม่ใช่ประเทศไทย
โอ้เดายากฮะ
ลาวไง
อ๋อ
นะฮะมีส้มตำขายมากที่สุดในประเทศไทย
ลาวเนี่ย แต่เรื่องนี้ผมรู้ดีอย่างหนึ่งฮะ
ครับ
ผมเกิดที่จังหวัดอุดรธานี
โอ้
อุดรธานีเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นจังหวัดที่ส่งออกส้มตำเยอะที่สุดในโลกจังหวัดหนึ่งครับ
ใช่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  คุณสัญญาครับ
ความภูมิใจฮะ
แต่ส้มตำที่เราเจาะใจนำมาเสนอในวันนี้
ครับ
มันทำให้ก่อให้เกิด ทางชีวภาพ
ชีวิตก่อให้เกิดชีวิต
ชีวิตมนุษย์
อันนี้ผมก็รู้ฮะอันนี้ผมจะบอกเลยว่าหนอนที่เกิดจากปลาร้าเนี่ยถือว่า
ก่อให้เกิดชีวิตมนุษย์คือผมจะพูดถึงคนที่เขาชีวิตเขาผูกพันกับส้มตำมาจะเลย
อ๋อมนุษย์เหรอฮะ งั้นเอาผมพูดแบบปรัชญาเลยฮะคุณดำรง ชีวิตคนเราเนี่ยนะครับก็เหมือนกับส้มตำอุปสรรคขวากหนามต่างๆก็เหมือนกับส่วนประกอบของส้มตำเราเอาใส่ลงไปในครกแล้วก็ตำตำตำแล้วก็ชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง เหมือนเพลงนะครับเขาจะบอกว่า นี่แหละรสชาติของชีวิตบางครั้งเปรี้ยวอย่างส้มตำ
เปรี้ยวอย่างมัน เปรี้ยวอย่างส้มตำเลยเหรอ
ไม่ใช่เหรอฮะ
ผมว่าฟังดูมันเฟื่อนๆมันมีคนที่เขาจะพูดปรัชญาหรือไม่คมไม่คมถึงคำคมที่ได้คมกว่ามีปรัชญาที่สูงส่งกว่าน่าคิดกว่าลำดับความคิดเขาดีกว่าคุณสัญญา
นี่ไม่คมเหรอฮะ มีด้วยเหรอฮะ
คือผู้ที่เราจะเชิญมาเพราะเขาผูกพันกับส้มตำครับแต่คุณสัญญาในชีวิตคุณเนี่ยเคยตอนเด็กๆมีใครเคยล้อแล้วล้ออะไรไหมครับอายุ
อ๋อ ครับ เคยสิฮะคนเราต้องโดนล้อทุกคนนะฮะ
แล้วโกรธไหมฮะ
โกรธฮะ
อายุขนาดเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นก็ประมาณ10 กว่าขวบฮะ
เขาล้อว่าไง
อุ้ยพูดออกอากาศเลยเหรอฮะ
ตอนเด็กๆภาษาเด็กๆพูดไปเถอะ
ผมอาย มันมีไอ้ด้วยนะฮะขออภัยนะ
เหรอล้อว่าไงแล้วไง
แต่ผมอายบอกเลยนะฮะ เขาบอกว่า
ล้อคุณนะ
ห้าล้อผมเขาบอกว่า ไอ้หน้าในแบบ
แล้ว
ฮะ นี่คนอีกคนมาบอกว่าไอ้หน้าลูกครึ่งโอ้โห
โอ้โหเหรอ
โกรธฮะผมรับไม่ได้เอาถามผมแล้วคุณดำรงเคยโดนล้อไหมฮะ
ผมโดนตอน6 ขวบ
ยังไงฮะล้อว่าไง
มันก็ไม่เกี่ยวกับสรีระแต่ว่ามันเรื่องส่วนตัวเขารับบอกว่าไอ้รักคุด
ไอ้ละ อะไร6 ขวบรักคุดแล้วเหรอ
หมายถึงรักเขาข้างเดียว
อ๋อ
พอโตขึ้นมาอีกหน่อยมันบอกไอ้อกหัก
กี่ขวบฮะ
7 ขวบ
7 ขวบอกหักแล้วเหรอ
อกหักแล้วนะ
ทำไมพัฒนาการเร็วขนาดนี้ล่ะครับ
ก็เนี่ยสมัยก่อนมันก็ <laughs> ล้อกันอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวนั่นผมจะถามว่าตกลงถามเรื่องล้อนี่ทำไมเหรอครับ
คือว่าแขกรับเชิญผู้มีเกียรติของรายการเราเนี่ยเขาถูกล้อมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ว่า ไอ้ส้มตำ
ไอ้ส้มตำไทยหรือปูฮะ
เขาถูกล้อ ไม่มีรายละเอียด
อ๋อ
ครับ
เอางั้นเอาเป็นว่าเราต้องถามเขาเองเลยนะครับไอ้ส้มตำก็คือคุณอุดมแต้พานิชครับ
เชิญเข้ามาเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญตรงกลาง
ครับ
เอ๊ยยังไง
เด็กตกปกติรายการ เจาะใจของเราเนี่ยถ้าแขกรับเชิญเชิญมาเนี่ยคนที่มาร่วมรายการเขาจะเตรียมเครื่องแต่งตัวมาเนียบเลยหรือไม่เนียบทางรายการก็จัดให้แล้วทำไมออกมาอย่างนี้ครับ
เต็มที่ ฮะ ผมว่า
คือ เห็นว่าแบบว่าจะคุยเรื่องเกี่ยวกับชีวิตสมัย วัยเด็กนะฮะ
วัยเด็ก
วัยเด็กก็ส่วนมากจะใส่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อเอาให้เหมือนวัยเด็กเลยใช่ไหมฮะแล้ว
ให้เข้าบรรยากาศ
ไม่อายเขาเหรอฮะท่านผู้ชม
โอ้ไม่อายสมัยอยู่ขยับเหงือกนี่ชุดว่ายน้ำก็ใส่มาแล้วฮะ ก็ไม่มีอะไรให้ต้องอายแล้วครับอยู่ขยับเหงือกเนี่ยครับ
เรียกว่าความใจถึงนี่แน่นอน
ฮะเกินร้อย
คืออยากจะถามว่าที่ชาวบ้านพรรคพวกเพื่อนฝูงเขาเรียกกันว่าไอ้ส้มตำเนี่ยไอ้ส้มตำเนี่ยโกรธไหมครับ
ก็
น้อยใจไหมครับ
น้อยใจครับโกรธด้วยครับสองอย่างสลับกันเลยครับ
แล้วทำไมเขาถึง รู้อ๋อน้อยใจบ้างแล้วโกรธบ้าง
แล้วโกรธฮะ
แล้วทำไมเขาถึงเรียกอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะว่าแม่ผมเนี่ยขายส้มตำแบบเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
แล้วในระหว่างนั้นเพื่อนๆเนี่ย จะน้อยใจที่ไม่มีคุณแม่ขายส้มตำเลี้ยงลูกอย่างผม เกิดความอิจฉาครับ
อ๋อ
อิจฉาที่แบบแม่ผมตำส้มตำได้แล้วแม่เขาทำไม่ได้
แล้วพวกนั้นพ่อแม่เขาทำอะไรครับ
ทำได้แค่พิซซ่าครับ
กลายเป็นว่าแปลก
แปลกฮือฮามากในห้อง
เขาก็เลยเรียกว่าไอ้ส้มตำ
ฮะประนามว่าไอ้ส้มตำ
ตลอดเลยมาตลอดเลย
ตลอดเลยฮะมาเรื่อยๆฮะ
โกรธไหมไม่โกรธน้อยใจ
โกรธน้อยใจ ฮะ
ครับเอาเป็นว่ารายละเอียด
แต่ไม่ยังมีอีกหลายอย่างมีโกรธน้อยใจสะเทือนใจ
ครับ
ไม่ตอนนี้เราพักพบกับผู้อุปถัมภ์รายการแล้ว
บางครั้งก็แบบไปนอนคิดมากอะไรเงี้ย
เข้าใจ
เดี๋ยว
เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวสักครู่มาพบกับรายละเอียดเลย
มาเจาะกันใหม่ ให้ละเอียดเลย
ไม่แต่มันมีความสำคัญมากนะช่วงโกรธน้อยใจ
ได้รู้ สักครู่
เชิญพบกับผู้อุปถัมภ์รายการก่อนเลยครับ
สักครู่ครับ
มันเป็นวิถีชีวิตที่แบบว่าจะต้อง
นะฮะ